การเมืองเข้มข้นสับเปลี่ยนขั้วอุตลุด สิ่งที่ไม่โดดเด่นก็จะโดดเด่นพลิกฟื้นกลับคืนมา
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
อาจารย์โอเล่ ญาณสัมผัส นักโหราศาสตร์ชื่อดัง และผู้ดำเนินรายการ The Ghost Secret สัมภาษณ์ถึงคำทำนายหลังดาวพฤหัสบดีย้ายวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์โอเล่เกริ่นว่าดวงเมืองประเทศไทยนี้จะเป็นดาวสำคัญที่ย้าย นั่นคือวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนสงกรานต์คือดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชค เพราะดวงเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์เราคือราศีเมษ มีอิทธิพลกับดวงดาวต่างๆในจักรราศีทั่วหน้า ในส่วนของดวงเมืองกับดวงโลกคือดวงเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะวิกฤตโลกเป็นอย่างไร วิกฤตประเทศจะเป็นเช่นนั้น แต่ประเทศไทยดีอย่างหนึ่ง คือเป็นเมืองบุญเมืองกุศล ดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชค อยากจะสรุปว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปประเทศไทยจะเข้าสู่นวัตกรรมใหม่ๆทางความคิด ได้รับเข้าสู่เรื่องของวิวัฒนาการทางด้านการเงินการคลังระดับภูมิภาค และระดับโลกเลยก็ว่าได้ ระวังสูญเสียคนที่มีชื่อเสียงอีกประการ จะต้องจับตาดูให้ระมัดระวังบุคคลที่มีชื่อเสียง บุคคลที่อยู่แนวหน้าในวงการบันเทิงจะล้มหายตายจากและจะเจ็บป่วย โดยเฉพาะช่วงหลังสงกรานต์วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเป็นต้นไป ตรงนี้ต้องระวังการสูญเสียเมื่อครั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็อยู่ในช่วงหลังสงกรานต์เช่นกัน เรื่องของดาวร่วงหล่นจากฟากฟ้าอำลาวงการ หรือเหล่าครูบาอาจารย์บุคคลสำคัญก็ได้สูญสลายกลับคืนสู่สวงสวรรค์ ภาคการท่องเที่ยวต้องรับมือให้ดี และให้จับตาดู ราหู ราหูเป็นดาวหนึ่งที่อยู่คู่มิตรกับดาวเสาร์ เขาเป็นดาวคู่มิตรกัน จะเกิดความคึกคักในธุรกิจการท่องเที่ยวฟังดีๆนะครับ จะเกิดความคึกคักในเรื่องธุรกิจการท่องเที่ยว การเดินทางจากต่างประเทศมาไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ ตรงนี้เป็นปรากฏการณ์ที่มหึมา แน่นอนว่าเมื่อพ้นวิกฤตโควิด เราเปิดประเทศคนก็อยากเที่ยว แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยเป็นประเทศแรกเลยที่มีคนต่างชาติวิ่งเข้าหา เตรียมรับมือกับสภาวะของอาหารให้ดีนะครับตรงนี้หมายถึงธุรกิจการค้าขาย การส่งออกอาหาร หรือขายกินกันเองในบ้านเราจะต้องเตรียมให้พร้อม เตือนโรคภัยและอุบัติเหตุจากไฟอีกประการในเรื่องของโรคภัย และอุบัติเหตุ อยากให้ระวังไฟ ถ้าเราเชื่อของคำทำนายนักกษัตริย์ กระต่ายเป็นธาตุไม้ ไม้ให้กำเนิดไฟ ตั้งแต่ต้นปีที่ทำนายมา ไฟยังไม่เคยดับ ไฟไหม้ตรงนั้น ระเบิดตรงนู้น ไฟป่า แล้วที่พูดถึงตรงนี้ก็วิกฤตการณ์ไฟป่า ก็อยากจะให้ระวังตัวกัน จับตานวัตกรรมการเมืองที่ไม่เคยเกิดขึ้น และที่ต้องจับตาคือการพลิกผันในสิ่งที่เราไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ต้องใช้คำว่านวัตกรรมทางการเมือง ว่าจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จะมีการสลับขั้วกันอย่างโกลาหล นวัตกรรมการเมืองที่จะเกิดขึ้นจะมีสิ่งแปลกใหม่เกิดขึ้นช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเมืองจะเข้มข้น เรื่องการสับเปลี่ยนขั้วกันอย่างชัดเจน สิ่งที่ไม่โดดเด่นก็จะโดดเด่นพลิกฟื้นกลับคืนมา อย่างเช่นบุคลากรบางกลุ่ม กลุ่มการเมืองบางกลุ่มจะออกมาอยู่แนวหน้า และประการสุดท้ายให้ระวังนักบริหารทั้งหลายจะเจ็บป่วยไม่ค่อยดีเท่าไร ถ้ามองตามหลักของดวงเมืองจะพูดกันตรงๆว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นไหมก็ไม่ดีขึ้นหรอก จะทรงอย่างน่าเป็นห่วง และวิกฤตจะเป็นโอกาสอย่างหนึ่งคือดาวเจ็ดกับดาวแปด หรือดาวเสาร์กับราหู เป็นแหล่งการบันเทิงสำเริงรมอยู่แล้ว และเป็นคู่มิตรกันและกัน เป็นวิกฤตที่เป็นโอกาส เพราะเปิดประเทศแล้วคนจะทักทลายเข้ามา แต่เข้ามามากเกินไปก็มีผลลบ ฉะนั้นอยากให้บริหารการเปิดประเทศดีๆ จริงๆเปิดมานานแล้ว แต่หลังสงกรานต์จะมีความคึกคักของการท่องเที่ยวการลงทุนที่ประเทศไทยมากมาย ยังไงก็ต้องรับมือ ไม่เช่นนั้นมากเกินไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี หมอปลายเปิดคำทำนายดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อไม่นานมานี้ทางเพจโหนกระแสได้เผยคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ หรือภิกษุณีปลายช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งหมอปลายได้เผยคำทำนายผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กระบุว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังเรื่องสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะ แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่สุมาตรา มันเปลี่ยนที่เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงาม แถบอินโดนีเซีย บาหลี อาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี หลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้ และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้งคำว่าแดนปลาดิบและตรงที่มีเป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็นตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่หรือรอยแตกใหญ่รอยประทุที่กระทบได้ไกลส่วนที่ไทยอาจรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตายแต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุงท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนักและเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยวและอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวจะมากขึ้นและมีข่าวออกมาชัดเจนพิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษาได้มีกี่สายพันธุ์และจะมีอีกกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องภัยพิบัติดินประทุไฟประทุเราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงเมษายนเพราะอากาศร้อนพื้นที่แห้งที่กว้างที่โล่งเพราะมันจอดง่ายลงง่ายสำรวจง่ายและไม่มีใครเห็นต่อจากนี้เราไม่พูดถึงโควิดแล้วมันจะมีโรคใหม่ที่ผสมกันหมดเลยและมีเชื้อ เอช ไอ วี เป็นพื้นฐานและมีเชื้อโควิดมาผสมเป็นโควิดรุ่นโบราณและมีโรคเก่าเช่นกาฬโรควัณโรคกลับมาผสมอีกรอบคิดว่าจะเป็นโรคประดิษฐ์โรคที่สร้างขึ้นจากประเทศที่หลวงพี่อยากเรียนภาษานี้และเชื้อโรคมาจากหนึ่งในห้องทดลองของประเทศนั้นเขาสร้างเชื้อโรคนี้ขึ้นมาเป็นอาวุธและก็ไม่ได้วางแผนจะฆ่าหรือกลืนแต่เอาทดลองแต่คุมไม่อยู่ควรระวังช่วงพฤษภาคมสิงหาคมกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแน่แต่เราก็ไม่คิดอะไรมากเพราะสร้างความเสียหายน้อยกว่าโควิด สิบเก้า ส่วนเรื่องคดีใหญ่คดีสีเทาต่างๆคดีพวกนี้จะหายไปไม่ทราบว่ายังไงแต่ความรู้สึกว่ามันจะจบไปยังไม่เห็นใครติดคุกปลายทางก็จะเบาแต่ยังมีอยู่ใช้ชื่อใหม่แต่เป็นคนเดิมทุนเดิมแต่จะมีคดีใหญ่เรื่องการกู้เงินเรื่องของการกลับมาของระบบเก่าๆคล้ายแชร์ลูกโซ่ที่ไม่ได้เรียกว่าแชร์เป็นแนวเดิมๆเสียหายมากเป็นหลายร้อยล้านพันล้านและเป็นคนดังที่รวยเหลือเกินฟอกเงินแล้วทำธุรกิจเป็นฉากหน้ามีแน่นอนภายในปีนี้นิมิตหลวงปู่สิ่งที่ไม่ดีที่ไม่จริงทำร้ายบ้านเมืองมันจะจบไปสามเดือนอาจารย์วารินกล่าวว่ากรณีปัญหาการจัดตั้งรัฐบาลนั้นมองว่านั่นเป็นเรื่องของการจัดตั้งของทีมงานของการเมืองหรือกลุ่มคนที่เราเลือกกันมาตามกติกาก็ยังเดินต่อไปได้ซึ่งจุดนี้ส่วนตัวห่างจากเรื่องนี้มาระยะหนึ่งตั้งแต่ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นเข้ามาปฏิบัติในเรื่องของหน้าที่ในเรื่องของการผลักดันเรื่องพุทธศาสนาและครูบาศรีวิชัย แต่ตอนนี้มองว่าเราต้องช่วยดูแลทำหน้าที่กันอยู่ เพราะว่ามีกลุ่มคนที่ไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมือง อันนี้มันมาเล่นงาน แล้วเราลองไปดูค้นดูประวัติศาสตร์ในหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย ศาสนาหน้าที่พลเมืองดีมันหายไปไหน มันเป็นกรรมของประเทศที่ทำให้ชาติบ้านเมืองของเราวุ่นวาย เพราะคนคิดไม่ดี แต่จากนี้ด้วยเดชะพระบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาติศาสตร์กษัตริย์ยังทำบ้านเมืองของเราผ่านพ้นได้อยู่นะครับ ต่อไปคณะผู้ที่มีหน้าที่ให้กับบ้านเมืองมาช่วยกันสืบต่อไป ขอให้เราคอยจับตาดูก็แล้วกันนะครับ มันไม่ใช่เหมือนปีสี่เก้านะครับ มันไม่ใช่ในลักษณะรูปแบบนั้น แต่เป็นลักษณะรูปแบบของผู้ที่มีหน้าที่ที่จะต้องเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนชาติบ้านเมืองร่วมกันนะครับ ต้องมีเพราะตอนนี้มีการเจรจาอยู่หลายฝ่ายเท่าที่ทราบ แต่การเจรจานั้นก็คือต้องการความสงบการขับเคลื่อนของชาติบ้านเมือง ซึ่งรัฐบาลที่ผ่านมาทำทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับ ก็เหมือนพอมาถึงปุ๊บ ก็มาล้างมือคอยท่าเลยก็คือจะต้องดำเนินการตามนโยบายแนวทางต่างๆที่วางแนวทางต่างๆที่วางแนววางกรอบเอาไว้ให้พวกเราเดินเพื่อขับเคลื่อนชาติบ้านเมืองของเรา อาจารย์วารินระบุ เมื่อถามว่าจากนิมิตหลวงปู่คนไทยจะมีความขัดแย้งกันรุนแรงขึ้นหรือไม่ อาจารย์วารินกล่าวว่าในภาพที่เกิดขึ้นมันไม่มีแล้วที่ว่าจะเกิดอะไรร้ายแรงมันจบไปแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันอย่างว่าในคำทำนายอยู่ในนี้หมดเลย ต้องไปดูแต่ละข้อจะรู้เลยว่ามันคือสถานการณ์ในปัจจุบัน และอีกไม่นานทุกอย่างก็จะผ่านพ้น องค์สมเด็จพุทธาจารย์โต หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ครูบาอาจารย์ของอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่าช่วงกลางของรัชกาลจากนี้ไปในรัชกาลที่สิบเป็นช่วงยุคศรีวิไลก็ต่อไปเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่จริงสิ่งที่ทำร้ายบ้านเมืองมันก็จะจบไปสามเดือนหรือไม่ในปีนี้ก็ดีขึ้นส่วนกระแสข่าวนายทักษิณชินวัตรจะกลับประเทศวันที่สิบสิงหาคมนั้นต้องถามว่ามาจริงไหมดูว่าจะมาไหมแต่บุคคลหนึ่งเข้ามาแล้วจะเกิดปัญหาบ้านเมืองขนาดนั้นคงไม่ใช่ท่านมาในฐานะอะไรเราต้องถามก่อนใช่ไหม